สวัสดีค่ะ Good morning กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนลชะนีมีช่องช่องที่สาระแนยืนหนึ่งคนหักเป็นร้อยคนปล่อยเป็นแสนพี่น้องตื่นแล้วขณะนี้เวลาเที่ยงนะคะ ได้กาแฟไปแล้วเนาะใดๆก็มี เอฟ ซี ถามข่อยมาว่า เลยา ถ้าคือบ่เว้าเรื่องสตูดิโอนำเขาแน่ว่าซั่น โอ้ยเนาะกะจักเสียข่อยว่าจังไดเนาะอืมกะตามนั่นล่ะพี่น้องตามนั่นคือจังไดว่าติกะสะดวกใครสะดวกมันเนาะเพิ่นสะดวกแบบนั้นเนาะสิเอาเป็นตึกเป็นสตูดิโอจังใดมันกะ มันก็มีข้อแตกต่างข้อแยกย่อยย่อยออกไปเนาะข้อดีของสตูดิโอตู้คอนเทนเนอร์มันก็มีพี่น้องจ้า หนึ่ง มันถูก <laughs> โอเคบอ หนึ่งมันถูกมันเคลื่อนย้ายง่ายเกิดวันดีคืนดีย้ายไปไว้ บ้านผู้ก็ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมเออใครจะรู้อนาคตมันไม่แน่ไม่นอนใช่ไหมเออแหละ จะไปทำตึกก็ไม่ได้ตึกงบประมาณก็แพงไหนจะที่ดงที่ดินอีกล่ะเวลาก่อสร้างการนู่นกันนี่ สิเอาเงินมาแต่ไสล่ะคุณพี่ แบกอยู่ผู้เดียวเนาะเพราะฉะนั้นก็เฮ็ดไปออเจาะซ้ำนี่ก็พอดีน่ารักนะตะมุตะมีเออนั่นล่ะพี่น้องจักสิข่อยวิพากษ์วิจารณ์มาจังใดเนาะอืม เพิ่นก็เฮ็ดไปก็สมมาพาควรล่ะจ้าสำหรับข่อยเนาะข่อยว่าว่าซั่นดอกว่า <laughs> เสียไปลงเสาเอกเสาโทมันก็บ่ใช่ มันเกินกำลัง อืม แม่นบ่ล่ะ สิไปลงเสาเอกเสาโทจังใด อืม ที่ทางก็มีอยู่ต่างจังหวัดทางอีสานพู้นน่ะแต่มันก็ไกลสิไปอยู่จังใดสิไปอัน อันเล่นโฟกซอกโฟกซองกิ๊บเก๋จังใด แม่นบ่ เพราะว่าใดๆนี่ก็เฮ็ดเพื่อเอากลุ่มปิดให้ เอฟ ซี มาซื้อจ้าพอได้ร้องเล่นร้องหัวว่าไปคนมาร้อง สองสาม คนก็บ่เป็นหยังค่อยได้กลุ่มปิดค่อยได้มาลัยลูกวงก็สร้างหัวหามันแล้วเนาะเออเพราะว่าตู้คอนเทนเนอร์มันบ่ได้ใหญ่สิเอามาเต็มวงเอาหางเครื่องน้องนางหางเครื่องมาเต็มตู้มันก็บ่แม่นแล้วมันสิโยด เออ อันกับลงทุนบุเสียงติดแอร์ไปแล้วแหละซ้ำนั่นก็เบิดหลายแล้วเด้แม่นบ่ล่ะบ่เฮ็ดก็บ่ได้ บ่เฮ็ดก็บ่ได้เพราะว่าโปรเจกต์โครงการมันมีหลายผัวเก่าข่อยมันก็สร้างลงเสาเอกเสาโทอันเฮ็ดสตูดิโอสตูดิโออาณาจักรมันอันนั้นก็ปล่อยมันเฮ็ดไปมันมีเงินเออ มันบ่ เนาะ ข่อยก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะตุมุตุมิเพราะว่าเขาบ่ได้สนใจ ผัวข่อยมันอยากได้เนาะอยากกิ๊บเก๋เนาะอืม ก็เลยตู้คอนเทนเนอร์มันลง บ่เป็นหยังจ้า จั่งใดเฮาร้องจั่งใดเฮาก็ได้มาลัยนำติงโงโงอยู่ เออ เขาก็โอนมาให้ โอนมาให้เฮาสองคนคือเก่า เฮาก็อยู่ได้ ลูกวงสร้างแม่มันสิหากินแล้ว มันสิเงิด แม่นบ่ อืม ว่าแต่ผัวฉันกับซุมเฮือนแม่ผัวปู่แม่ย่าฉันสำบาย ฉันก็โอเคแหละเนาะ ฉันบ่ได้สนใจซุมเธอนะจ๊ะสาว แม่นบ่ เออ เพราะฉะนั้นอย่ามาถามให้วิพากษ์วิจารณ์ วิจารณ์เฮ็ดหยัง ก็เอาสะดวกเข้าว่าตามงบประมาณเบี้ยน้อยหอยน้อยเนาะ อืม ก็ว่ากันไป สะดวกใครสะดวกมันนะคะ ไม่มีผิดมีถูกนะคะ ถึงแม้ว่าตู้คอนเทนเนอร์หน้าร้อนมันจะร้อนนิดหน่อยนู่นนั่นนี่ก็ติดแอร์ให้แล้ว บุกันเสียงให้แล้ว เข้าไปนั่งกัน สองสาม คนนะคะ อืม ส่ำนั้นก็พอแล้วสำหรับการไลฟ์กลุ่มปิด สี่ร้อย ห้าร้อย แม่นบ่ เออ สิไปลงทุนหยังคักแน่แท้ ข่อยก็พอได้อยากได้กินอยู่ อืม แม่นบ่ นี่ล่ะ <laughs> ถามให้เว้าก็เว้าให้แล้ว ถามว่าความคิดเห็นข่อยแม่นบ่ เออ นี่ล่ะจ้ะ อืม ตามนี่ล่ะ สิ่งที่ข่อยมอง ก็สิบ่คิดเกินกันปานใดดอกมั้ง ก็สิส่ำนี่ล่ะเนาะ อืม ใดๆมันจำกัดด้วยงบประมาณ ก็อยากทำใหญ่ทำโตอยู่ จ้า ผัวข่อย ผัวบักผัวใหม่ข่อยนี่มันก็โครงการอยากร้อยโปรเจกต์พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นจักสิใช้จ่ายไปทางใดแน่เนาะ อืม ก็ต้องตามงบ อืม ซุมอันนี้เพิ่นก็ชื่นชมยินดี ก็ชื่นชมยินดีนำข่อยแหน่ ข่อยก็เฮ็ดเต็มที่แล้วเด้ สิให้ข่อยไปเฮ็ดตึกสามชั้นพู้นบ่ ที่ห้าร้อยเอเคอร์พู้นบ่ มันก็บ่ไหว อืม แต่ข่อยจัดงานวันเกิดให้ลูกข่อยยังเอาพอให้มันแล้ว แก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆเฉยๆ เจ้าก็สิมาว่าข่อยจั่งใด หมู่เจ้านี่ นิสัยบ่ดีบ่น่ารักเลย อืม อย่ามาติฉันนะคะ เออ ฉันเฮ็ดเต็มที่แล้ว เลิศที่สุดแล้วในปัตตภี ไปแล้ว ข่อยสิไปหาข้าวกินไปอาบน้ำแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้แดดออกนะจ๊ะ ตื่นก็สวย คนก็สวย บ๊ายบาย See you.